สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณมากๆมากๆเลยในตอนนี้คืออะไรนะคะ สวัสดีค่ะหมอออมเองคลิปนี้นะคะ ก็จะมาทำนายสั้นๆ ไม่ยาวมากให้ทุกคนที่หยุดดูคลิปนี้ เป็นคลิปลักษณะของ random นะคะ คือการสุ่มนั่นเองนะ แต่เมื่อคุณกดเข้ามาดูอาจจะรู้ได้ยังไงว่าคลิปนี้เป็นของคุณลองฟังพลังงานหลักดูนะคะ ความสัมพันธ์นี้โดดเด่นมากๆเลย เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนเดินหน้าสามก้าวถอยหลังสองก้าวเดินหน้าไปอีกสองก้าวถอยหลังไปอีกสามก้าวหมายความว่าไง เป็นความสัมพันธ์ที่วนไปวนมา เหมือนกับมันป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนวนเวียนวนเวียนกันอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ไม่จบไม่สิ้นจะตัดใจไปก็แบบตัดใจไม่ลงอะจะเบรกความสัมพันธ์ไปก็ดูยังรอนะมันเงอะเงอะงะงะงึกงึกงักงักนะคะ โดดเด่นความสัมพันธ์ลักษณะนั้นมากๆนะคะ แล้วก็รวมไปถึงความสัมพันธ์ที่ลักษณะแบบเป็นคนเก่าๆอ่าในชีวิตอะที่มันป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนนะคะ และที่แน่ๆ keyword ที่สำคัญ พวกคุณมีความแบบทิฐิมานะ มีการเอาชนะกันนะคะ มีอีโก้ด้วยในความสัมพันธ์นี้นะ มันดูมีความมีอีโก้นะ มันขิงขิงกันอยู่นะคะ นี่คือพลังงานหลักที่โดดเด่นมากๆ ถ้ารู้สึกว่าเข้าเขาเรามาฟังกันต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่า เอ๊ะ แล้วลัคนาราศีที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคลิปนี้นะคะ มีลัคนาราศีอะไรบ้างเนาะ มีชาวสิงห์นะคะ มีชาวเมษนะคะ มีชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันนะ แล้วก็ชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนี่คือที่โดดเด่นที่สุดเลยนะคะ ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่จริงๆแล้วดูเหมือนจะประสบความสำเร็จได้ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของการที่อยากจะตัดใจ อยากจะตัดใจให้มันสำเร็จนะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกได้เลยว่าเนี่ยจริงๆแล้วมันมันมีโอกาสประสบความสำเร็จนะ ความสัมพันธ์เนี้ย แต่ว่าเหมือนกับมันต้องจริงจัง มันต้องเด็ดขาด มันต้องชัดเจนนะคะ แล้วมีโอกาสเป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะแบบมีความสำเร็จเอ่อมีความสำคัญที่เกี่ยวข้องกับความสำเร็จเรื่องงานเรื่องการบางอย่างก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นภาพรวมเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ดูทรงจะสำเร็จได้ไม่ว่าจะอยากตัดใจต้องตัดให้สำเร็จหรือประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นี้นะ แล้วความสัมพันธ์นี้มีการควบคุมกันด้วยนะ มีฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ ค่อนข้างเป็นบอสซี่หรือว่ามีการพยายามควบคุมกันนะ ความสัมพันธ์ที่โดดเด่นมากๆ มีการควบคุมกันเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยยอมด้วยนะคะ คือประมาณว่าถ้าไม่ยอมให้ควบคุมก็แบบ จะขิงกันจะแบบแตกหักหรือว่าเถียงกันอะไรอย่างเงี้ย นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วดูทรงเป็นคนเก่าๆนะคะ หรือควบคุมกันอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ หรือป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนเข้าๆออกๆกันเนี่ยแหละนะคะ แล้วอย่างที่อมบอกว่ามันมีอีโก้ด้วยอ่ะ มีความมีอีโก้ต่อกันนะคะ มีนักควบคุมในความสัมพันธ์เป็นคนเผด็จการอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็เนี่ยมีทิฐิมานะ เออ มีทิฐิมานะ การที่อยากที่จะเอาชนะกันนะคะ ก็เป็นไปได้ อ๋อ โอเค ไม่ได้เสียบไว้
โทษนะทุกคน
<laughs> อุปกรณ์ไม่ครบ สดจริงๆเอาไม่เป็นไรไม่ตัดด้วยเอาอย่างนี้แหละช่างมันนะคะเนาะแล้วก็มีการแบบทิฐิมานะนะคะมีการเอาชนะกันด้วยเออนะไม่ค่อยจะยอมกันเลยนะคะความสัมพันธ์นี้ก็เลยอย่างที่บอกอะไปกันอย่างช้าๆหรือบางเคสเนี่ยมีการพอสหรือหยุดกันไปแล้วนะนะคะแต่ว่าอะไรแต่มันอาจจะยังมีการรอกันอยู่ถ้าเกิดพวกคุณตีตัวออกห่างกันแล้วนิ่งกันแล้วพอสกันแล้วอาจจะยังมีการรอกันอยู่ก็ได้นะคะรออะไรรอความชัดเจนรอการตัดสินใจหรือรอตัดใจก็ได้นะคะแต่ในบางเคสการที่พวกคุณยังต้องป้วนเปี้ยนกันเนี่ยบางทีมันเป็นเนี่ยมันมีเรื่องธุรกิจกิจการงานนะคะการเรียนการงานธุรกิจหรืออะไรก็ได้ที่มันร่วมกันนะคะหรือพวกคุณเนี่ยจริงๆแล้วต่อให้ความสัมพันธ์เป็นอย่างเงี้ยแต่ก็กำลังรออยู่นะรอการมั่นหมายแต่งงานรอการเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วความสัมพันธ์เนี่ยดูทรงจริงๆแล้วพวกคุณมีความมั่นคงบางอย่างร่วมกันนะถ้าดูอย่างนี้นะเออบ้านอสังหาที่ดินการรอการมั่นหมายแต่งงานนะคะเอ่อธุรกิจกิจการอะไรอย่างเงี้ยนะคะดูทรงมีความมั่นคงอะไรบางอย่างร่วมกันอยู่เนาะเอาล่ะพลังงานหลักทั้งหมดนี้คือพลังงานหลักตรงไหมถ้าตรงไปต่อได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเขามีอะไรอยากบอกคุณแต่ขออนุญาตขั้นแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะเดี๋ยววันที่สิบเก้าพฤษภาคมสองพันยี่สิบห้าจะมีการจุดเทียนอิ่นคู่รักเทียนเสริมดวงความรักนะคะคนโสดเสริมเสน่ห์เมตตาดึงดูดรักคนมีคู่มีแฟนใช้จุดเพื่อปรับพลังงานความสัมพันธ์ให้ราบรื่นมากยิ่งขึ้นพุทธคุณสายขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เทาไม่ดำไม่มีทางที่จะมีของไม่ดีอะไรมาเข้าตัวเราไม่มีเด็ดขาดเลยนะคะอาจารย์เข็มจะทำยันคาถาเป็นไส้ในแล้วก็ปั้นขึ้นรูปให้พวกเรานะคะแล้วก็จุดให้ด้วยนะเพราะฉะนั้นแล้วเทียน handmade ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องจองล่วงหน้าเท่านั้นทำเท่าที่สั่งจองนะคะผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับบุคคลเพราะว่าต้องอิงกับบุญกรรมนะบุญกรรมของตัวคุณอ่ะถ้าจุดในฐานะคนโสดนะคะก็ดูซิว่าใครจะมีบุญสัมพันธ์กับคุณอ่ะก็ดึงดูดมาอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นคนมีคู่ก็ขึ้นอยู่กับบุญกรรมสัมพันธ์ระหว่างกันระหว่างคุณกับคู่กรณีนะคะเพราะฉะนั้นใครสนใจก็หลังบ้านหลังไมค์สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะอ่ะเรามาต่อกันดีกว่าเนาะไหนเรามาดูซิว่าความสัมพันธ์ลักษณะนี้เนี่ยงึกงึกงักงักเอาชนะกันเนี่ยนะคะยักแย่ยักยันแต่ดูผูกพันดูมีความมั่นคงระหว่างกันเนี่ยนะจะตัดก็ยังไม่ขาดจะไปต่อก็ช้าอะไรเงี้ยเขานะสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณมากๆในตอนนี้คืออะไรคะสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณมากๆในตอนนี้อุยตายอุ้ยเขาบอกว่าเขาต้องการความรักความสัมพันธ์ในเชิงไม่เปิดเผยอ่าเขาอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยรู้กันสองคนก่อนได้ไหมเออยังไม่ต้องกระโตกกระตากนะคะนี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณมากๆนะคะเขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันบริสุทธิ์ผุดผ่องอาจจะเป็นรักไร้เงื่อนไขหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่แบบใสๆอะไรเงี้ยนะคะแบบว่ามีความใสๆโปร่งใสแต่ยังไม่ต้องบอกใครเออยังไงล่ะ <laughs> อาจจะแบบอยากให้เป็นความสัมพันธ์แบบเหมือนไร้เดียงสาอะเออแต่แบบรู้กันสองคนได้ไหมอะไรเงี้ยนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาต้องใช้ความกล้าหาญในการที่จะขยับความสัมพันธ์น่ะ การจะเปิดเผยความสัมพันธ์นี้ การจะ up สถานะความสัมพันธ์นี้ up level อัปเกรด ต้องใช้ความกล้าหาญจริงๆนะคะ เพราะอะไร เพราะเขายังติดกับดักความเจ็บปวดในอดีต อ่า กับคุณก็ได้ไง เคยเจ็บๆกัน เขาเลยยังแบบไม่กล้าที่จะทำอะไรกระโตกกระตากนะ หรือเขามีความทรงจำที่เจ็บปวดในอดีตของเขาเองก็ได้ ที่เขายังออกมาไม่ได้ ที่ ที่ต้องใช้ความกล้าหาญในการก้าวข้ามความเจ็บปวดของตัวเองนะคะ ก็เป็นไปได้เนาะ อ่ะ เขา สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณมาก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 ในตอนนี้มีอะไรอีกนะคะ อ๋อ เขาบอกว่าบางทีเราอาจจะต้องมอง มองคนอื่นๆบ้างละมั้ง อืม อาจจะต้องดูดูคนอื่นบ้างหรือเปล่า หรือการที่เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้รู้กันสองคนหรือเป็นความลับเนี่ย เพราะว่าเขาอาจจะยังอยากที่จะ เอ่อ เปิดใจในเชิงมีตัวเลือกก่อนก็ได้ไง เออ อาจจะยังอยากเลือกอยู่นะคะ ก็เป็นไปได้ แต่เขาก็ต้องการคุณนะ I want you เพราะว่าอะไร เขารู้สึกได้เลยว่าความสัมพันธ์นี้มันมีความบริสุทธิ์อะ มันบริสุทธิ์ไร้เดียงสาหรือมันแบบมีความสว่างเนาะ แบบพวกเราแบบเป็นความสัมพันธ์ที่ดีอะไรอย่างงี้ก็ได้ไง เขาก็เลยแบบ แต่เขาก็ต้องการคุณนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอ้ แล้วเขาบอกว่าเขาได้รับคำแนะนำที่ไม่ถูกต้องบางอย่างเกี่ยวกับคุณด้วยนะ หรือเขาอยากจะบอกว่าคุณน่ะไปได้รับคำแนะนำที่ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับเขาก็ได้นะคะ เออ ใต้สำรับ นี่ไงอีโก้เห็นไหมบอกแล้วนะคะ เขาอยากจะบอกคุณว่าคุณน่ะอีโก้จัดเกินไปนะ เกินกว่าที่เขาจะกล้าขยับ step อ่า หรือว่า เอ่อ ต้องมองดูคนอื่นๆบ้างหรือเปล่า เพราะคุณน่ะอีโก้จัดนะคะ หรือเขาอยากจะบอกว่าตัวเขาเองก็มีอีโก้ ฉันก็มีอีโก้เหมือนกัน อ่า ฉันก็ยังแบบอยากเลือกอยู่นะคะ หรือว่าต้องรักษาภาพลักษณ์ทางสังคม เออ จะมาเปิดผงเปิดเผยความสัมพันธ์นี้ได้ยังไงล่ะ อะไรอย่างงี้ก็ได้ไงนะคะ อ่ะ เขาอยากจะบอกอะไรคุณอีกค่ะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณมาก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 ในตอนนี้ เขาหวังว่าเขาจะปฏิบัติกับคุณได้ดีกว่าที่ผ่านมาด้วย รู้ว่าเหมือนมันยังดีไม่พออะ ยังทำดีไม่พอก็หวังว่า เออ หวังว่านะ จะได้ทำให้ทำกับคุณอะดีกว่าเดิมนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าเราจะได้กลับมาหากันอีก อะ ถ้าพอสไปหยุดไปห่างไป เขาบอกว่าเราคงได้กลับมาหากันอีกแหละ เพราะว่าเขายังต้องการคุณอยู่นะ แต่ว่าไม่เปิดเผยได้ไหม <laughs> หรือ หรือรักไร้เงื่อนไขได้ไหม ไม่ผูกมัดกันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ เนี่ย I love you เขาทั้งต้องการทั้งรักคุณ แต่มัน มันมีเงื่อนไขที่มันยังเปิดเผยความสัมพันธ์ไม่ได้ หรือต้องการความโปร่งโล่งสบายๆมากกว่าก็ได้ไง เนี่ยเขาบอกมีอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลยที่ย้ำเตือนให้เขาระลึกนึกถึงคุณนะ เนี่ยภาวะที่เขาเจ็บกับอดีตระหว่างคุณกับเขาหรือติดกับดักความทรงจำที่เจ็บๆของตัวเองก็ได้ไง แล้วก็เรื่องอีโก้มีส่วนสำคัญกับความสัมพันธ์นี้มากๆเลยนะ เออ สรุปความเจ็บของเขานะคะ กับอีโก้ค่อนข้างสำคัญกับความสัมพันธ์นี้ที่ดูทรงจะงึ้งงึ้งงักงักนะคะ <laughs> ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยนะ